วันนี้จะพาเพื่อนๆลัดเลาะ เมืองลพบุรีนะครับเราเริ่มต้นที่ตำบลท่าแค อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ ซึ่งซ้ายขวานี่ก็จะเป็นที่ของทหาร แต่วันนี้เราเราจะไม่เข้าในเมืองเราจะ พาลัดเลาะเมืองลพบุรี แล้วก็ทะลุไปออก ออกวัดที่มี มีเจดีย์ขาวๆที่อยู่อยู่ซ้ายมือขวามือที่เรามาจากสิงห์บุรีนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยวหรือว่า ยังไงนะครับลองติดตามกันไปตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนเขาเรียกว่าถนนถนนเลี่ยงเมียงกันแล้วกัน ถนนเลี่ยง ซึ่งซึ่งอยู่ที่ตำบลท่าแคนะครับอบตท่าแค ตัวนี้รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าถนนมันค่อนข้างแคบหน่อย ทางก็เป็นลูกคลื่นเพราะว่ารถ รถวิ่งทั้งวันแล้วก็ที่นี่มันเป็นที่ลุ่มด้วยแล้วก็มันเป็นที่ลุ่มน้ำตรงนี้ปีทุกทุกปีน้ำมันก็จะล้นล้นตลิ่งหรือล้นคลองระบายน้ำมันก็จะท่วมทุกปีนะครับตรงนี้นะถนนเส้นนี้ ถือว่าเป็นถนนพนังกั้นน้ำอีก อีกชั้นหนึ่งก็ได้ของหลังจากที่เรา ติดไฟแดงอยู่สักระยะหนึ่งเราก็จะออกไปซ้ายไปขวามือนะครับ ซึ่งจะออกไปเส้น เส้น คันคลอง คันคลองตรงนี้คลองแม่น้ำเจ้าพระยา มาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ยถนนก็เหมือนจะดีนะครับแต่เป็นลูกคลื่น เพราะถนนมันรู้สึกมันจะทรุด สไลด์หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะสไลด์นั่นแหละ เหมือนเขาจะรีบเลยเขาก็ไม่รีบนะ คันนี้ ถนนค่อนข้างเป็นลูกคลื่นมากนะครับ ก็ดูซ้ายมือ กำแพงกำแพงของวัดก็จะทรุด ก็แสดงว่าน้ำมันมันมีเยอะนะมันเป็นที่ลุ่มก็ดูถนน ถนนรอบเมืองรอบเมืองของลพบุรีไปด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าสู่คลองชลประทาน ขวามือก็จะไปอำเภอบ้านหมี่ซ้ายมือเราก็จะเข้าในเมืองนะครับแต่ว่า เราก็จะไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วเราก็จะ ออกเส้นรอบ ไปดูซิว่ามันจะเปลี่ยวขนาดไหนเส้นรอบของ ลพบุรี โอ้ตอนนี้เขาปล่อยน้ำมาค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นคลองที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยา เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อ่านี่นี่จะเป็นถนน ถนนเลียบคลอง เพื่อจะมุ่งสู่ เข้าเมืองลพบุรี มาดูว่าเราจะจะเลี้ยวเลี้ยวตรงไหนนะครับ จะเห็นถนนสไลด์เป็นเป็นระยะระยะนะเพราะว่า มีช่วงหนึ่งที่ว่าน้ำน้ำขาดคลองคลองขาดน้ำนะครับทำให้ถนนมันสไลด์ลงไป ถ้ามีน้ำก็ถนนไม่ค่อยสไลด์หรอก มีช่วงหนึ่งที่มัน มันค่อนข้างจะขาดน้ำเลยเขาไม่ปล่อยน้ำมาก็ทำให้ถนนมันมันสไลด์และอีกอีกอีกอย่างหนึ่งถนนเส้นนี้รถค่อนข้างจะวิ่งเยอะนะครับ ซึ่ง มันก็จะเชื่อมไปที่ อำเภอบ้านหมี่แล้วก็ทะลุไปตะคีได้เลยนะครับตรงนี้ ตะคีจังหวัดนครสวรรค์ เพราะฉะนั้นรถพวกรถใหญ่ๆจะจะชอบ จะชอบเลี่ยงมาทางนี้นะ เรียกว่าเส้นคันคลอง เลียบคันคลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าถนนก็จะเป็นลูกคลื่นนิดนึงแค่นั้นแหละครับ นี่เราก็จะเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านะครับ ไปวัดมงคลประสิทธิ์นะครับ อันนี้เราจะออกเส้นรอบ ลัดเลาะไป ที่ไหนไม่รู้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดู ไม่มีในแผนที่นะครับ ตรงนี้ วัดมงคลประสิทธิ์ ตำบลถนนใหญ่ โอเคถนนเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตรองรับเลยนะครับ ก็แสดงว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ <coughs> ตอนนี้ออกกลางทุ่งเลยนะครับ ตอนนี้ ชาวนากำลังเอาน้ำเข้านา เพื่อจะย้ำเทือกแล้วก็หว่าน ข้าวรอหน้าฝนนะครับ อันนี้เป็นถนนคอนกรีต สองเลน ไม่มีไหลถนนแม้แต่คืบเดียวหรือว่าเดียวนะครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นกลางคืนนี้น่าจะเปลี่ยวพอสมควรคืนนี้ แต่ก็จะมีไฟส่องสว่างซึ่งใช้โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เป็น เป็นเชื้อเพลิงนะครับ เป็นเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ มาจุดตรงนี้ แล้วถนนรู้สึกแคบเข้ามาอีกนะครับ อันนี้ อันนี้อยู่รอบนอกของเมือง ลพบุรีนะครับ ซึ่งซึ่งข้างหน้านี้ก็เป็นเมืองลพบุรีที่เรามองเห็น แต่เราออกลัดลัดลัดเลาะมากลางทุ่ง ก็ค่อนข้างเปลี่ยวพอสมควรนะครับ เปลี่ยวจริงๆแล้วก็น้ำ คลองน้ำอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับ <coughs> ข้างหน้านี้ก็จะจะเป็นสะพานแล้วเป็นคลองน้ำ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็น ไม้ตะเคียนนะครับ ก็มีผูก ผูกผ้าสีเขียวสีรุ้งนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาไป เส้นริมคลองนี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเพิ่งทำ ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ อันนี้คลองระบายน้ำรอบ รอบ รอบตัวเมืองลพบุรี ซึ่งว่าถ้ามีน้ำมาเยอะมันก็จะ มันก็จะระบายมาทางนี้นะครับ เคยผ่านมาครั้งหนึ่งในช่วงน้ำท่วมน่าจะปีที่ผ่านมา ตรงนี้วิ่งไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้น้ำก็จะท่วมเลย เพราะมันล้น มันล้นคลองอยู่ตรงขวามือนี่ น้ำเขาก็ปล่อยโอ้ทำถนนมาแค่นี้ ถนนแตก ระแหงนะครับเป็น เป็นรอยสไลด์เป็นอะไรพวกนี้นะครับวิ่งไม่สะดวก ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ อ้าวทำไมไม่ทำไม่เสร็จพอมาถึงจุดนี้ก็ทำใหม่หมายความว่าไงวะทำถนน <laughs> เว้นไว้ทำไมสามสิบเมตร แต่เห็นเห็นว่าน้ำคลองนี่ค่อนข้างไหลเชี่ยวนะครับ แสดงว่าเพิ่งปล่อยน้ำมา ก็น้ำก็จะรับจากคลองที่เราผ่านมาเมื่อกี้แล้วคลองแม่น้ำเจ้าพระยา พอมาถึงจุดนี้ก็จะ เจอวัดอยู่กลาง เป็นวัดที่ค่อนข้างจะสุด สุด ตามแม่น้ำนะแล้วเราก็จะวิ่ง ลอด ใต้ทางรถไฟนะครับโอ้น้ำน้ำไหลเชี่ยว ค่อนข้างเปลี่ยวจริงๆนะตรงนี้นะ เปลี่ยวที่สุด แต่เห็นว่าน้ำนี่ไหลเชี่ยวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เป็นที่ลุ่มต่ำมากตรงนี้ถ้าน้ำมานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงวิ่งไม่ได้นะเส้นอยู่เส้นนี้นะ ถ้าน้ำฝนมาอะไรพวกนี้ก็ท่วมหมดละ เออมันก็พอเราเข้ามาตรงนี้ถนนค่อนข้างแคบมาก อ่าแต่ถามว่าเป็นทางสวนเลนก็สวนเลนแต่คงจะวิ่งสวนกันไม่ได้ ถ้ารถมาก็ต้องจอดคันหนึ่งชิดๆไปนะครับ ก็มีคนอยู่ตลอดนะครับถนนค่อนข้างแคบถึงแคบมาก โอ้แคบจริงๆนะครับตรงนี้ ถ้ามีรถสวนมาก็ต้องจอดกัน คันหนึ่ง ก็มีบ้านคนเต็มพื้นที่นะครับแต่ว่าเป็นบ้าน บ้านไม่ใช่บ้าน ทำแบบ อยู่กันแบบง่ายๆนะครับ นี่พาเพื่อนๆลัดเลาะมานะครับตรงนี้ ลัดเลาะรอบเมืองมา มันจะพาเราจะทะลุตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ มาตาม จี พี เอส เลยนะถนนค่อนข้างสลับซับซ้อนพอสมควร อ่ามีเจ้าถิ่นมาหนึ่งตัวนั่นนะ ตัววรนุชนะครับตัวค่อนข้างใหญ่ จุดหมายปลายทางเราก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ อ่า เพราะว่าเห็นปลาย ปลายเจดีย์หรือพระธาตุสีขาวที่ก่อนจะเข้าเมืองลพบุรีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ทางตรงนี้ค่อนข้างแคบนะครับถ้ามีรถสวนก็ต้องจอดเห็นไหมที่เขาจอดเราก็ต้อง ค่อยๆชะลอ แล้วค่อยๆลัดเลาะไป อ๋อเราเห็นข้างหน้าแล้วครับเป็นวัด แล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะถึงตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานี่ก็จะเป็น เป็นฝายกั้นน้ำเป็นเป็นฝายที่ทดน้ำออกจากเมืองลพบุรีนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่ เห็นเพื่อนๆเห็นเจดีย์ขาวไหมอ้าว อันนี้เขาเรียกว่าวัดมณี ชนละขันธ์นะครับวัดมณีชนละขันธ์ ซึ่งสร้างเป็นวัดเก่าแก่มากนะครับสร้างมานานมาก จะเห็นว่าตรงนี้เป็น เป็นที่ น้ำไหลซอกไหลแซกมากนะครับเคยมา มาลอยกระทงที่นี่นะ นานมาแล้วเกินสิบปีแล้วล่ะ จุดหมายปลายทางเราก็ถึงเรียบร้อยนะครับถือว่าทางที่เราพาเพื่อนๆลัดเลาะมาค่อนข้างจะเปลี่ยว และเป็นที่ลุ่มลุ่มน้ำพอสมควร ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คงจะวิ่งไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนหลัก จากเมืองลพบุรีไป ไปสิงห์บุรีนะครับตรงนี้ ถือว่าเป็นถนนหลัก ก็ ข้างหน้าก็จะมีปั๊มปตทอยู่ขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มพีที เห็นแวบๆเลยนะครับ <coughs> ก็ถนนกำลังซ่อมแปลงกันค่อนข้างจะ เยอะพอสมควร ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆกระทำนะครับก็ สวัสดีครับ